ฮ่าฮ่าเดี๋ยวนะ โอเค
You ask, I answer.
No.
Oh yeah. ถามมาก็ตอบ You know what? รู้หรือไม่
เปิดผิด You know what หรือหรือไม่วันนี้นะจะพูดถึงเรื่องน้ำไม่ใช่น้ำท่วมแต่อย่างใดแต่เป็นน้ำธรรมดาเนี่ยคือ water คำว่า water ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องของความหมายแล้วก็เรื่องของการใช้งานนะฮะมันเป็นคำธรรมดามากแต่ว่าถ้าเกิดรู้เนี่ยมันก็แบบมันใช้อะไรได้มากกว่านั้นนะมากกว่าแค่แค่แค่น้ำดื่มในแก้วธรรมดาเท่านั้นพูดถึงเรื่องของการออกเสียงก่อน pronunciation กันก่อนนะฮะถ้าเกิดว่าพูดออกเสียงแบบ British English ก็ water water เพราะว่า British English เนี่ยแบบอังกฤษเนี่ยเราจะไม่เน้นตัว R สักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเป็น American English เขาจะเน้นตัว R มากถ้าเกิดเป็น American เป็นเป็น American เนี่ยเขาจะออกเสียงว่า water water แล้วก็สังเกตนิดนึงว่าเมื่อ um, um, ตัวที่อยู่ข้างหน้า er water ตัวที่อยู่ R ถ้าเกิดตัวที่อยู่หน้าสระที่ที่เป็นที่เป็นตัว T อ่ะมันจะออกเสียงกลายเป็นตัว D water water เห็นไหม water อันนี้คือ American อย่างเดียวนะถ้าเกิดว่าเป็นอังกฤษแบบ British เนี่ยมันก็จะตรงๆไปเลย water water แล้วก็มันจะไม่ค่อยเอ่อห่อลิ้นสักเท่าไหร่ด้วย water อือฮึเข้าใจแล้วทีนี้เขา water คำนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเป็นได้เป็น noun ก็ได้เป็น verb ก็ได้ถ้าเป็น noun คือเป็นน้ำที่อยู่ในแก้วธรรมดา water plain water น้ำธรรมดาธรรมดาน้ำเปล่า plain water อ่าหรือว่าจะเป็นอืมอะไรกัน plain water อะไรกันอ่าอะไรกันอังกฤษอังกฤษ Are you saying อังกฤษอ่าฮะหรือว่าจะเป็นจะบอกว่าถ้าใช้เป็น verb ก็ได้คือใช้ทำอะไรฮะเวลาจะบอกว่าจะรดน้ำต้นไม้ก็คือว่า I want to water uh, the plant uh, watering the plant watering the plant คือการรดน้ำต้นไม้ watering the plant ใส่ ng เพื่อให้มันเป็น gerund gerund ก็คือเป็น noun ตัวปลอมบอกว่าการรดน้ำต้นไม้ watering the plant I want to water some plants คือจะจะรดน้ำต้นไม้อ่าก็ได้หรือว่าจะเป็นอะไรอ่ะอ่าหรือว่าเวลาร้องไห้ใช่ปะมีน้ำตาไหลออกมา my eyes are watering my eyes are watering ก็คือน้ำตาคลอน้ำตาคลอก็คือมีมีน้ำแบบเป็นน้ำแบบนะน้ำอยู่ในน้ำตา my eyes are watering watering อือฮึนั่นแหละเห็นไหมฮะว่าไอ้คำคำเดียวเนี่ยมันบางทีเราไม่ต้องหาคำที่มันยากๆคำที่แบบว่ามันต้องเอ๊ะรดน้ำต้นไม้ใช้ยังไงอะไรเงี้ยคือเราใช้อะไรรดน้ำต้นไม้เราใช้น้ำก็คือใช้ความเข้าใจแล้วก็ใช้จินตนาการบวกผสมจินตนาการอีกนิดหน่อยเราก็จะใช้ภาษาอังกฤษได้แบบง่ายๆอ่ะใช้ได้แบบสนุกสนานมากขึ้นด้วยนะฮะก็คือมีอะไรกันอ่าฉีดน้ำฉีดน้ำก็คือ spray water can you spray some water on this um This plant น้ำตก waterfall น้ำตกคือ waterfall น้ำตก อันนี้แปลตรงๆได้เลย อ่าอ่าฉีดน้ำก็ spray water อือฮึอะไรทำนองนี้ มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม animal animal มีอีกไหม How can we use the word water? อ่าเล่นน้ำ play water <laughs> um do something about what uh, uh by water play water yeah อาจจะอย่างนั้นก็ได้มั้งแต่ส่วนใหญ่เราก็มันก็แปลกๆเนาะมันดูตรงๆแล้วก็แปลกๆ อันนี้ไม่แน่ใจนะ ไม่ confirm แต่ว่ามันอืมไม่รู้เหมือนกันอะมีแต่ว่ายน้ำใช่ใช่ว่ายน้ำก็คือว่าอืม swimming swimming นั่นคืออีกคำหนึ่งคิดว่าประมาณนี้แหละเนาะโอเคโอเคงั้นปิดช่วงนี้ก่อน ก่อนที่เราจะไปแก้หมวกกันหน่อย <laughs> โอเค และนี่คือ you know what รู้หรือไม่
You know what? รู้หรือไม่
อ๋อ